สวัสดีจ้า สวัสดีจ้านกอะไรจ้าเนี่ย ทุกคนวันนี้เราจะเริ่มทำห้องใหม่นะคะ ห้องสตีวี่นี่เสร็จไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นห้องที่สตีวี่อยู่เก่าค่ะ นี่นะคะ เราย้ายเฟอร์นิเจอร์สตีวี่ไปแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสภาพห้อง เดี๋ยววันนี้เราก็จะรื้อนะคะ ว่าเราจะทำอะไรยังไงบ้าง นี่นะคะเราก็จะทำการรื้อนะคะ
Hang on.
ไม้นี่ยากแข็งมากเนื้อแข็งมาก
Very expensive.
แล้วก็แพงมากแต่ยากต่อการตีตะปูนะทุกคน ต้องใช้ปืนปืนตะปูยิง
Rug. So anyway,
สภาพตู้เก่านะทุกคน
now.
เรารื้อตู้ออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรื้อตู้ออกมาให้หมดเลยเพื่อทำให้ห้องมันใหญ่ขึ้น แล้วดูสภาพหลังคาทุกคน มันเปื่อยยุ่ยหมดแล้วนะคะ แต่ที่ก็จะเอาออกให้หมดเลยแล้วทำใหม่ มันกรอบแล้วทุกคน
See that?
เนี่ยดูนะนี่เห็นไหมแต่ดิดึงนิดเดียวนะคะร่วงลงมาเลย
No, I've got to. You see what's coming
ฝ้ามันเก่าหลายปีทุกคนเนี่ย
Comes out pretty easy. Look at that.
แต่โชคดีนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นใช้ไม้เนื้อแข็งทั้งหมดเลยทุกคน ไม่ต้องกลัวเรื่องปลวก ถ้าเป็นบ้านสร้างใหม่นะคะ สมัยนี้นะคะ ไม้จะแบบเนื้ออ่อนนะคะ ก็จะมีปัญหาปลวก แต่นี่เป็นเป็นบ้านสมัยเก่าที่ใช้แบบว่าไม้ไม้แบบไม้เนื้อแข็งสร้างนะทุกคน ซึ่งสมัยนี้ไม่สามารถใช้ได้แล้วเพราะว่าแพงแพงมาก
Like that. I was hoping it would come out.
อืม
We've got to do that flooring.
อันนี้งานหนึ่งวันนะทุกคน แดดดี้รื้อเกือบเสร็จเลยทุกคน หนึ่งวัน Super Daddy ทุกคนนี่หลังคานะทุกคน ที่เห็นเป็นแสงแสงเล็กๆ แสดงว่าหลังคาเรารั่วนะทุกคน เราก็จะต้องอ่าขึ้นไปปิดรอยรั่วนะคะ เห็นแสงเล็กๆไหมคะ นี่นะคะ วิธีเช็คว่าหลังคาเรารั่วตรงไหนนะคะ เนี่ยเราก็จะ เห็นแสง
Something to hang yourself with.
ลอด ลอดออกมานะ คะ ถ้าไม่รื้อก็ไม่รู้นะคะ
Hang yourself with.
ทุกคน พอรื้อเราจะเห็นอะไรหลายๆอย่างเลยนะทุกคนบ้านเก่าเนี่ย คือเวลาเขาสร้างเขาอาจจะซ่อนอะไรไว้นะคะรื้อเกือบหมดเลยนะทุกคน แต่ที่ฉันต้องรื้อ เพราะว่า เอ่อฝ้ามันไม่เสมอกัน เพราะฉะนั้นต้องรื้อตัวเนี้ยไม้เนี้ยออกก่อน เวลาตีฝ้าข้างบนมันจะได้เสมอกับตัวนี้นะคะ ก็เลยต้องรื้อเพราะว่าเขาต่อเติมเพื่อทำตู้ ตรงนั้นเป็นปล่องไฟนะทุกคน สีขาวๆตรงกลางนั้นเป็นปล่องไฟนะคะ ตอนนี้ก็รื้อเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อันนี้กองขยะ กองขยะนี้ต้องจ้างคนมาขนนะทุกคน เพราะว่าขยะที่เราทิ้ง ต้องแยกประเภทนะคะ บางอย่างเราต้อง คือต้องแยกประเภทกัน แล้วทีนี้ถังขยะเรามารับอาทิตย์ละครั้งเนี่ย ถังขยะถังนิดเดียวนะคะ ไม่พอ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นขยะแบบนี้จากการรื้อก่อสร้างเนี่ย เราต้องจ้างคนมาขนนะคะ ไปทิ้งให้ถูกต้องถูกประเภท และตอนนี้ก็แดดดี้รื้อเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะ ติดฝาผนังนะคะ ในส่วนที่เรารื้อออกมาที่นะคะ ตรงนั้นนะคะ สีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย เราก็ติด ติดฝ้านะคะ ติดฝาผนังนะคะ ห้องก็จะกว้างขึ้น แต่เดิมตรงนั้นเขาทำเป็นตู้นะคะ ตู้เสื้อผ้า ซึ่ง มัน มันใหญ่ไปนะคะ เราก็เลยทำให้มัน แคบลงนะคะ เหมาะสำหรับแค่แขวนเสื้อผ้าเฉยๆนะคะ แล้วก็ ห้องเนี่ยก็จะได้ขนาดกว้างขึ้น นะคะ เป็นไซส์ที่กว้างขึ้น กรอบประตูเราก็จะทำใหม่นะทุกคน รื้อหมดเลยนะคะ ห้องนี้ นี่นะคะ สภาพห้องณวันนี้ ตะปูนะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำฝ้านะทุกคน
That's the ceiling.
อันนี้คือลอง ลองตีเอาไม้ขึ้นไป
Ceiling batten.
ceiling batt
Ceiling batten.
batten
Ah.
อ่า ลองเอาไปดูก่อนนะคะ
Yeah.
ว่าประมาณ นี้นะคะ
And then the plaster going on.
เสร็จแล้วเราก็ ตีฝ้านะคะ
Not far.
ไปแล้วนะทุกคน ไม้นะคะ
Oh, you're there with the load too.
เอาไปทิ้ง ขยะนะคะ ต้องจ้างเอาไปทิ้งนะทุกคน
So how much do they take off you for at Airtasker?
ทุกคนวันนี้แดดดี้จะทำ Chicken Parmigiana
Mm-hmm. Another one that's got to go in here.
เอาเนี่ยนะคะ เนื้ออกไก่นะคะ มาแล่หั่นแล้วก็ทุบนะคะ ทุกคน พอทุบแล้วมันก็จะบาง มันก็จะนุ่มนะคะ แล้ว นี่เป็นแป้งผสมกับ เกล็ดขนมปังนะคะ แดดดี้เอาไปชุบไข่ แล้วก็ เอามาคลุกกับแป้งกับขนมปังนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ อันนี้เป็นแป้งผสมกับเกล็ดขนมปังนะคะ ก็กะหนึ่งต่อหนึ่งอะนะคะ ผสมครึ่งครึ่งนี่นะคะ แล้วก็กดกดให้เกล็ดขนมปังมันติดกับเนื้อไก่นะคะ
Hot pan.
แล้วก็
Must, must be hot.
น้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็เอาไก่ลงไปทอดนะคะ
Mm.
ไฟกลางๆนะคะ นี่นะคะทุกคน ต่อมานะทุกคน อันนี้เป็น air fry นะคะ นี่ตักขึ้นมา แล้วก็อันนี้เป็นเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ แบบเข้มข้นนะทุกคน
Tomato and basil.
ก็คือ หรือที่ซอสที่ราดสำหรับทำพิซซ่าก็ได้นะทุกคน ใครมีแบบไหนชอบสูตรไหนก็ราดไป แล้ว ก็
Not too much.
ทาบางๆนะคะ ข้างบน
Mix, mix,
แล้วอันนี้เป็น
mix.
ชีสนะคะ
Mozzarella, cheddar and tasty.
เป็นเป็นชีส
Three cheese.
ที่ทำให้มันยืดๆนะที่สำหรับใส่ในพิซซ่านะทุกคน เนี่ยเราก็เอาโรยไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แค่นี้เองง่ายๆนะทุกคน อาหารค่ำแบบเร่งด่วน แล้วเราก็นี่เอาใส่ air fry ปึ๊บ เท่าไหร่ดี สิบนาทีพอ เช็คก่อนนะคะ เอาที่ร้อยห้าสิบห้า สิบนาที นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ โอ้โหเตรียมตัวกินข้าวกันค่ะทุกคน
Yeah, not better.
ทุกคน say bye bye
Fine, better. It's
Bye
everybody.
actually.
bye.